เฮียโอเคเติมช้ากว่าเว้ย
มีกูยืนดูไหวไหวสัตว์มาดิ
เอาดิว่า เออ
โอ้โหเฮียไม่เมืองไม่เปิดว่าอย่างเงี้ย
กูตีตายเยอะมาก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 
เนี่ยไม่ไหนเลย
โอ้ไม่ใช่แล้ว
ไม่มีความรู้สึกด้วย มึงลองกัดตรงต้นข้อมือดูดิ
เอาอีกแล้ว ไฟใหญ่ว่ะ
โดน
โอ้ยเหี้ยเห็นไหม
เพื่อนไฟแล้วเพื่อนไฟแล้วสามท่อ
เว้ยไม่เปิดสักทีว่าโฟคิงเนี่ย
เพื่อนตายแล้ว
โดนอีกแล้ว
มาตาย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 พี่ เฮ้ยขึ้นต่อไว้ขึ้นต่อไว้
พี่เกตตายพี่เกตตายพี่เกตตาย
ไหวเหรอวะไม่เห็นจะตีขาวเลยสามท่อเลย
ท่อชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
ไม่น่าหรอพี่เขาเพิ่ง
พี่เกตตายไม่พี่เกตตายตัวเดียวพี่เกตตายตัวเดียวพี่เกตตายตัวเดียวใจเย็น
วัวน้อยจัดเลยว่ะสตาร์สตาร์วอน้อยจัดเลย
regroup
เฮ้ยแต่มันกินยากันเว้ยกูพูดตรงๆมันกินยากันมันกินยากันเยอะ
regroup ไม่ได้ regroup ไม่ได้
ต้องมาช่วยอ่ะต้องมาช่วยว่ะ
เพื่อนล่วงนะเพื่อนล่วงนะ
ตรงนี้คุ้มกว่าว่ะว่า
ไม่คุ้มกว่านะเว้ยไม่ ไม่มึงเห็นป้าเห็นพี่เกตป้าซ้ายมือมึงเห็นพี่เกตซ้ายมือป้า
น้อยจัดเลย
ไอ้โฮปโดนเหรอ
มันไม่ถึงยี่สิบคนนะเว้ยมันไม่ถึงยี่สิบ
ยังไม่โดน
เร็วเร็วมาหน่อยมาหน่อยมันมันก็ยังรับเพื่อนไม่หมดนะเว้ยพวกติดคุกปืนนวดได้ป่ะปืนนวดได้ป่ะปืนนวดดิรีบมารีบมาเออรีบมาขาดใครป่ะขาดขาดใครไหมขาดใครไหมเร็วเร็วเร็วรีบมาสามพ่อสามพ่อลงฝั่งขวา
เอส เอ็ม ดี มึงบ้าหน่อยดิวะ
รีบมารีบมา
เอาไงออกตู้ regroup กัน
เฮ้ยมันไม่ใช่แบบนี้นะเว้ยไฟอ่ะ
ไม่ไม่เอาเอางี้ไหมเอาเอาเอาใครใครใครห่ออยู่อ่ะมึงมึงใครใครห่ออยู่มึงเอาห่อมาเลยได้ป่ะให้ให้ตำรวจลงไปเลยให้ตำรวจลงไปเลย
ลงให้พร้อมกันนะอย่าเพิ่งนะ
แม่มันมันลงไม่พร้อมกันนะมันโดนนะ
สามท่อมา
พี่พี่พี่รอยิงผมได้ป่ะผมจะลงไปชุบเพื่อน
มันขึ้นรถเพื่อนล่วงแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อน
รอรอยิงนะรอยิงนะจะชุบเพื่อนรอยิงนะ
เพื่อนอย่าช้า
โอ้ ไอ้เหี้ยไม่กวาดเลยนี่หว่า
มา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 ลงทางขวาลงทางขวาเพื่อน
มันตายมันตายแบ็คมันตายแบ็คนี่มันตายแบ็ค
มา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 
เอ็มกา
ชุบเพื่อนดิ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 
เฮ้ย เฮ้ยเหมือนมือมือเหมือนมือยิง
เฮ้ยมือชนน้ำเหี้ยเนี่ยสัตว์
เหี้ยมีตาไอ้ควาย
เล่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 ไม้เล่เล่น้องไม้เล่เล่
ชุบดิ
ไม้เล่ไม้เล่เลย มันจะหมด
กันเองมันตีกันเอง
กูอะไรสัตว์ยิงหน่อยพี่โอ๊ต
พี่แม่ตายป่ะพี่แม่ตายป่ะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ตาย
ชูพี่แม่
เอาดิว่า
ตาย
เออ
โอ้โหเฮียไม่เมืองไม่เปิดว่าอย่างเงี้ย
ไอ้กูตีตายเยอะมาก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 
เปิดเลย
สวัสดีสวัสดี
กูละใคร
ขวาไว้
อันนี้แม่งทำนิ่งไม่ค่อยเข้า
ไอ้กายไอ้กายอยู่ไหน
ไม่ตายไม่ตาย
ดูสายฟ้าดูสายฟ้า
เล่นแยกเล่นแยก
ตาย
เออ
สายฟ้าลั่นได้อยู่
เฮ้ยตาย
สายฟ้า
เออมันตายเหมือนกัน
สายฟ้าลื่นตีมาแล้วลั่น
เอ็มดีลงตรงกลาง
เตียวเตียวเกมได้เยอะจัดอะอย่างลื่น
กลับมาตรงกลางกลับมาตรงกลางกลับมาตรงกลาง
โอเคโอเค
กลับมาตรงกลาง
สวย
ชุบเออชุบเพื่อน
สวย
ชุบเพื่อน
สองหัว
สายฟ้าถ้าลงกู
ขึ้นไปตี
ไอ้เหี้ยโอเคเติมช้ากว่าเว้ย
มีกูยืนดูไหวไหวสัตว์มาดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวย
โอ้สายฟ้า
โอ้ตีตีหัวเพื่อน
แล้วมาเลยมาเลย
เนี่ย
เออ
อู้เสียไม่ได้ปิดตัวชุบลืม
มึงดูใครอยู่ไอออน
ตัวชุบตัวชุบถอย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 เฉิน
เดี๋ยวดิพี่พี่บุ้มผมทีบ
อีโมดิ
อีโม
ปืนล่วงอีก
อีโม
อีโมได้อีโมเอ้า
อะไร
บอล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 
ตายแทนเขาพี่อีกเอ้าเฮียก็ไม่ใช่ละ
เฮ้ยกูโดนยิง
เสียไม่ได้
บอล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 
มึงจะหมดแล้ว
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ได้เกิน
สวยสวยสวย
จะจมเอา
โอเคชุบเพื่อนโอเคชุบเพื่อน
ดูไอโฮปอ่ะ
เพื่อนไหวจัดไหวจัดไหวจัดเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
เฮ้ยมึงสั่งเพื่อนดันมาข้างหน้านี้สั่งเพื่อนดันมาข้างหน้านี้สั่งเพื่อนดันมาข้างหน้านี้พี่หมึกพี่หมึกเห็นกูป่ะพี่หมึกขวามือเห็นกูป่ะพี่หมึก
ข้างหลังสีเริ่มไอ้นี่แล้ววะ
ชุบเพื่อนอยู่ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยพี่พี่เบอร์หันขวามาหันขวามาสวยชุบแล้วชุบแล้ว
พี่หมึกพี่หมึกเห็นกูป่ะ
ไฮไลท์ไฮไลท์แคมขึ้นนะ
ไอพี่หมึกเห็นกูป่ะพี่หมึกพี่หมึกพี่หมึกกลับมายิงก่อนข้างหลังเห็นกูป่ะ
สีดำคืนเว้ย
ขอไปดูพี่ไอ้ไก่อีกรอบไหม
สวย
ดูชูพี่ไฮไลท์นะดูชูพี่
ใหม่ยังลั่นจัดเลยวะ
หน่อยหน่อยโดนซ้ำอยู่เพื่อน
ไปดิผู้หญิงไปก็ลั่น
ไปตายเด้ง
เออ เออลืม
ร้อย
ไอ้ชูชนนี้ชูชนนี้ชูชนนี้เดี๋ยวกู
พี่ไก่
แต่ถ้ามีคนชุบเพื่อนอะได้อยู่
พี่กอนพี่กอนพี่กอน
หัวชมพูกูชุบไปแน่หัวชมพู
จริงต้องมีคนชุบเพื่อนไหม
เอ้ยเอาเคโดนเอ้ยเสียไม่ได้โดน
กลับไปได้ไฟชุบกลับไปได้ไฟกลาง
พี่ไก่เปิดยังไง
ตัวคิงเปิดละ
ทำเฮียอะไรสัตว์ไอ้กาก
ตัวคิงเปิดละ
น้องชายพี่
แม่งเยอะจัด
แป๊บนึงขอดูพี่ไก่ก่อน
ใครรู้ตัวว่าหลุดกลับมากลางไฟ
ตัวกลับมากลางไฟนะ
โอ้พี่ไก่ล่วง
กลางไฟนะ
เฮ้ยสวยเอาไอ้
ไม่ไม่
เอาไอ้โฮมาวัดหน่อยดิเมื่อกี้มันชี้หลัง
หนึ่งนะไม่หนึ่งนะไม่มั่นใจนะ
ชูเพื่อนก่อนชูเพื่อนก่อนเล่น
เฮ้ยโทษเราคืนแล้วเพื่อนเราคืนเพื่อนได้แจน
เพื่อนน้องตายหัวขาวมึงเห็นไหมนะสองคนน่ะอยู่มึงเล่น
ดูเพื่อนอยู่นะ
ปืนอยู่
เจ๊แก
ไม่ตายผมไม่ตายนะผมไม่ตาย
เฮ้ยแต่มันรีได้ไหมเนี่ยตรงอ่ะ
ผมไม่ตายผมไม่ตายผมไม่ตายผมล้ม
ไม่ได้ไม่ได้มาชุบมาชุบ
เฮ้ยกันกูหน่อยกันกูหน่อยบัฟแล้วไม่บัฟอ่ะ
โอ้ย
ชูมาซี่มาด้านหลังหน่อยเพื่อนไอ้เหี้ยนั่นมันแทนไม่ได้วะ
โซนบ้านเราหน่อยด้านหลัง
ชุบยังชุบยังชุบยัง
ชุบมาซี่แล้วชุบมาซี่แล้วชุบมาซี่แล้ว
ชุบหน่อยคุณ
ชุบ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 เอาเอามีอะไรยันเลยมีอะไรยันเลยตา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 ย
ชุบเยอะคุณมาชุบเยอะ
เออ
เออ
ไม่ตายวะ
ชูไปเที่ยวเองชูไปเที่ยวเอง
เออฮะ
โดนยิงไปเที่ยวแล้วชูไปเที่ยวแล้วชูไปเที่ยวแล้วชูไปเที่ยวแล้ว
ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไอ้เหี้ยตาย
ไอ้ยิงไม้หน่อยยิงไม้หน่อยยิงไม้หน่อยชูไปเที่ยวอยู่ชูไปเที่ยวอยู่ชูไปเที่ยวอยู่ชูไปเที่ยว
เอาดิ
เที่ยวเที่ยวไหนวะมึงเก่งมาจากไหนวะต่อชูแบรี่ต่อชูแบรี่ต่อชูแบรี่ต่อ
ใช่
เอ้ย
เออ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
เออ
กูนึกว่าเก่งไอ้เหี้ยกูนึกว่าเก่งไม่มีเหี้ยเก่งไม่ได้
หมด
โดนไล่โดนไล่โอ้
ชุบแล้วกูชุบแล้วลี
พี่สายฟ้ากูนอนเลยว่ะ
ฝั่งนี้ชุบอยู่เว้ย
แม่น่ากลัวเลย
ดีนะไม่รับไป
ลุกสู้เลยครับ
ยังไงเนี่ย
ดีแล้วที่เมือง
สมมุตินะพี่โกสมมุติ
แต่สารวัตร
เมืองโพคิง
ลักกี้ผ่านเข้าไปได้เจอกับไลลักนี่พี่โกก็มีหวั่นเหมือนกันนะเนี่ยเจอแบบนี้
ฉายบอกแล้ว
โอ้โหต้องบอกว่าต้องสู้สู้เต็มที่ครับตอนนี้บอกเลยว่า
เฮ้ยไม่ต้องเปิดรับแล้ว
จัดจัดเร็วคุณผู้ชมครับคุณภาพมาก
อะไรนะ
แบบนี้ครับ
เอาไง
ความมันนี่ความเดือดให้เต็ม
มึงจะไม่เอากันแล้วแต่มึง
เอาฮะคุยอะไร
พยายามมา reset ครับตรงนี้ครับคุณผู้ชม
ได้ถามถามทะลุไอ้นี่พี่
คืออะไร
สาธุสุขดิบ
เอาเว้ย
คืออะไรน่ะ
เจอกันโฟคิงสองเจอกัน
ใครวะใครยังรอดอยู่บ้างวะ
หมอสเก็ตแลนด์พี่สารวัตรเกต
เดี๋ยวพัดมึงไปเรียกให้เขา
เนี่ยครับผมอ่ะดูโดนแอนิเมชั่นปิดตัวชุบไปบนหลังคาบาวเลอร์ครับและคนสุดท้าย
เขา เรียกผมมาตอนเ
สองคนสามคนครับตอนนี้ครับของเสียไม่ได้ครับ
หรือเปล่า
อยู่ที่บาวเลอร์สีแดง
เขียวไม่แน่ใจใช่ไหมตรงนี้บาวเลอร์สีแดง
รออะไรอ่ะวันนั้น
เรียบ
ร้อยยกมาอุ้ยล้มอีกทีฮะดินแม้ตัวตรงนี้ตึกสามทีสามสองทีสามทียังไม่ตายครับสี่ทีให้ทีครับเอ้าห้าทีขอบขอบวงหกทีโอ้โหภาพตัดไปแล้วซ้ำยังไม่ตายสักทีครับผม
อ่านี่ครับโฮปคอลินเฟิร์สครับโดนแบบนี้เรียบร้อยเลยครับผมเรียบร้อยครับผู้ชมครับไฟใหญ่
อ้าวพี่เกตตายแล้ว
พี่บ๊อบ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 เด้งหน่อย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 
ไม่มีศพบอลไอ้มาถูกเอาไปส่งไปก็ส่งไปเอ้ยกดพีกูกดพีกูกดเชฟกูกดชบไอ้เมื่อส่งไปดิเอเลียนเมื่อส่งไปดิกดพีกูกดพีกูกดพีกูกดพี
ไม่ไม่เป็นไรพี่พี่แคนดิพี่